大家好，我叫马丽君，欢迎大家来动物园。ยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์ค่ะ 动物园里有很多动物吗？动物ในสวนสัตว์มีสัตว์เยอะไหมคะ 动物园里有很多动物ในสวนสัตว์มีสัตว์เยอะมากค่ะ 有鸟 นก 熊猫 หมีแพนด้า 斑马 ม้าลาย 蛇 งู 猴子 ลิงค่ะ 企鹅 นกเพนกวินค่ะ 长颈鹿 ยีราฟ 狮子 สิงโตค่ะ 谢谢大家。